สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะมาพบกับครูขนุนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ เรื่องที่ 2 ที่เราจะเรียนนะคะ คือเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตมีด้วยกันหลายด้านนะคะ ด้านที่ 1 ความสัมพันธ์ด้าน แหล่งที่อยู่อาศัย เสืออาศัยอยู่ในป่า นกอาศัยอยู่บนต้นไม้ ช้างอาศัยอยู่ในป่า และผึ้งอาศัยทำรังอยู่บนต้นไม้ค่ะ ต่อมาความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตด้าน แหล่งอาหาร นกกินปลาเป็นอาหาร เสือ กินกวางเป็นอาหาร และกบกินตั๊กแตนเป็นอาหารค่ะ ต่อมา ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และการเลี้ยงดูลูกอ่อน นกทำรังบนต้นไม้เพื่อเลี้ยงดูลูกอ่อนของมันค่ะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัย ปลาการ์ตูนซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเล ปะการังเป็นที่หลบภัยของสัตว์น้ำ และป่ารกทึบเป็นที่หลบภัยของสัตว์ป่านั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องการปรับตัวหรือความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตครูก็ขอ จบคลิปสั้นๆเพียงเท่านี้ และครูก็มีใบงานมาฝากให้นักเรียนทำในวันนี้1ใบ ถ้านักเรียนคนใดนะคะยังไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถย้อนกลับมาดูคลิปดังกล่าวได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ